สวัสดีครับ มาพบกับ FORD Ranger สองจุดสอง WILDTRAK เกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันสิบสาม คันนี้ราคาเราเปิดขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ครับ ออกรถจัดโอนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทครับ ส่วนค่าประกันก็จ่ายตามความเป็นจริงเลยครับ ผ่อน เจ็ดพันหกร้อย ครับ เจ็ดสิบสอง งวด หรือ หกพันสี่ร้อย ครับ แปดสิบสี่ งวด ตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะครับ แต่งแนวออฟโรดครับ มีฝาปิดท้ายกระบะด้วยนะครับ รถสวยบางเดิมครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ภายในแต่งเป็นแนว วี ไอ พี นะครับ เครื่องเสียง เครื่องเสียงเต็มลำครับผม แค่เครื่องเสียงก็เฉียดแสนแล้วครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์แบ็ก เอ บี เอส นะครับ จอ Android ครับ เครื่องเสียงปีปรับเสียงนะครับ แอร์แบ็กคู่ เกียร์ออโต้ครับผม คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ ภายในสวยๆเลยครับ แนว วี ไอ พี ครับ แค่ชุดเครื่องเสียงก็คุ้มแล้วนะครับ แต่งหมดเป็นแสน สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับ สนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า รับประกันนะครับ รถไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมครับผม หรือจะดูรถคันอื่นๆเพิ่มเติมตามหน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ